สวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะ สวัสดีเซียนซาอุ สวัสดีเซียนซาอุพาโชค ว่าสวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องเซียนซาอุ เซียนซาอุเพิ่นให้แนวทางฮานอย FC ท่านผู้มักชอบหวยหุ้นหวยต่างประเทศเนาะ เข้ามารับชม ติดตามช่องเซียนซาอุเนาะ ติดตามไว้เด้อ FC เด้อ เข้ามาผู้ใด ถ้าเข้ามาอยากได้เลี้ยวไล่ที่ส่งให้ ส่ง QR code ให้เนาะ FC เนาะ FC ท่านใดมักชอบก็เข้ามา เซียนซาอุสิส่งให้ มื้อนี้เลขฮานอยเม็ดเดียวเฮาให้ 1 เด้อ FC ให้ 1 ขีดเส้นใต้ไว้ตรงว่าห้าชุด FC มักชอบนำบ่ ฮานอยเม็ดเดียวนี่ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ FC อยู่ประมาณนี้แหละ เข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเอาไปลงทุนเลย FC เด้อ มักชอบ บ่มักกะผ่านเนาะ เฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อไว้ว่าเป็นแนวทาง ให้แนวทางให้ FC เฮาได้เอาไปลงทุนกันเนาะ ขอ FC โชคหมานนำกันทุกคนทุกคนเด้อ